สวัสดีค่ะ เรามาต่อที่ดอกมะลิซ้อนคอวี EP ที่ 2 เลยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเราได้จบงานไว้ตรงสุดแถวฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่านี่1ช่วงดอกนะคะ หรือ1ช่วงลายนั่นเอง พอตรงไหนจบถึง กีบดอกตรงนี้เราจะเรียกว่า1ช่วงดอก ช่วงดอกถัดไปเราจะเริ่มถักฐานดอกเป็นห่วงเล็กๆอยู่บนด้านหลังนะคะ งานเราจะถักพลิกกลับไปกลับมาจนเราได้คอวีพอดีแล้วเราค่อยเชื่อมกันแล้วนอกจากนั้นเราก็ถักวนเป็นวงกลมนะคะ โดยไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมาแล้ว งานจะเป็นลักษณะดอกขึ้นสับหว่างค่ะ เราก็จะมีแพทแปะไว้ให้ด้วยนะคะ ดูแพทประกอบ แต่เราจะถักเป็นดอกซ้อน วิธีปักห่วงเราถึงจะต้องปักไปด้านหลังนะคะ แถวต่อไปค่ะ เริ่มถักฐานดอกของช่วงลายที่2ให้เราพลิกงานมาด้านผิดนะคะ เราขึ้นงานตรงริมตรงนี้นะคะ ริมคอวีตรงนี้เหมือนเดิมด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปในหลักถัดไป รวมโซ่เป็น F 2หลัก สำคัญเลยนะคะ ตรงริมคอวีจะมีเหมือน F 2หลัก จบด้านนี้ก็จะเป็น F 2หลักค่ะ ออกจากริม เราจะใช้โซ่3เสมอนะคะ แล้วให้ปักลงในห่วง โซ่3แถวที่แล้ว X ลงไปค่ะ ฐานดอกเราจะเดินโซ่5ตลอดนะคะ ปักลงด้านหลังกีบ ตรงนี้1จุด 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 เป็น3จุด แล้วก็โซ่5แล้วก็ ปัก X ลงในโซ่3แล้วก็โซ่3แล้วก็เข้ามุมนะคะ งานเราจะเดินด้วยโซ่5ตลอดนะคะ ยกเว้นตรงมุมกับตรงริมคอวีตรงนี้ค่ะ โซ่5ห่วงที่1เราจะปักลงไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ พับกลีบดอกลงก็ได้นี่ค่ะ ค่อยๆดูนะคะ นี่เราจะปักแทงเข็มไปด้านหลังงัดขึ้นมาด้านหน้า พับกลีบลงดึงไหมผ่านถัก X นี่ค่ะ โซ่5ห่วงที่2เราจะสะกิดเอาด้านหลังของกลีบกลางตรงนี้นะคะ เพื่องานเราจะได้ไม่ต้องทะลุไปด้านหน้า เห็นนะคะสะกิดเอาประมาณ 3-4 เส้นนี่แหละค่ะ หรือ3เส้นก็ได้ กลางๆกลีบนะคะ นี่ค่ะ X โซ่5ห่วงที่3ก็ถักเหมือนห่วงแรกนะคะ แทงไหมเข้าไปตรงใต้กลีบตรงนี้ ดึงไหม X ห่วงที่4นะคะ1 2 3 4 5ปักลงไปในโซ่3นี่ค่ะ จะได้4ห่วงแบบนี้นะคะ ทีนี้เข้ามุมโซ่3 F 2หลักลงไปในมุมหรือในโซ่3 1 2ในมุมก็เดินโซ่3แล้วก็ F 2ครั้งลงไปที่เดิม ออกจากมุมค่ะโซ่3 X ลงไปในนี้ก่อน ในโซ่3แถวที่แล้ว1ครั้ง แล้วก็โซ่5ครั้งที่1ปักลงไปตรงใต้กีบ โซ่5ครั้งที่2ปักลงไปสะกิดตรงนี้โซ่5ครั้งที่3ก็เหมือนกับกีบแรกก็คือปักใต้ฐานกีบตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่5ครั้งที่4ลงไปในโซ่5แถวที่แล้ว โซ่5ครั้งที่1ปักลงไปตรงนี้พับกลีบดอกลงจะได้ถักง่ายๆ x 1 2 3 4 5ครั้งที่2สะกิดเอาด้านหลังของกลีบตรงกลางนะคะสัก3เส้นแบบนี้พับกลีบดอกลง x 1 2 3 4 5ครั้งที่3ปักลงเหมือนกลีบแรกใต้โคนกลีบตรงนี้พับกลีบดอกลง x 1 2 3 4 5ครั้งที่4ปักลงไปในโซ่5แถวที่แล้วเห็นไหมคะกึ่งกลางระหว่างดอกนี้กับดอกนี้จะมีโซ่5เหลือ1ห่วงให้เรา x ลงไปเลยนี่คือ1เซตมี4ห่วงนะคะทีนี้เราก็เริ่มถักโซ่5ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4 1 2 3 4 5ทำให้ดูอีก1ครั้งนะคะครั้งที่1 1 2 3 4 5ครั้งที่2ด้านหลังกีบกลาง1 2 3 4 5ครั้งที่3ลงไปในกีบที่3ตรงโคนกีบเหมือนเดิมพับกีบดอกลง x ครั้งที่4 2 3 4 5ลงไปในโซ่5นี่ค่ะแล้วก็เริ่มถักครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ถักยาวไปจนถึงมุมเดี๋ยวเราจะมาถักตรงมุมให้ดูอีก1ครั้งนะคะเราถักยาวมาจนถึงมุมเลยนะคะก็ถักโซ่5แล้วก็ x ลงในโซ่3จะเข้ามุมก็โซ่3แล้วก็ f 2หลักลงในมุม f 1 f 2ขั้นงานด้วยโซ่3นี่นะคะอย่าลืมนะว่าตรงมุมจะเป็น3หมดเลยนี่ค่ะโซ่3โซ่3ออกจากมุมก็โซ่3 x ลงในโซ่3ก่อนแล้วก็เริ่มถักด้านหลังนะคะ1 2 3 4 5 ครั้งที่1ลงฐานกีบ ฝั่งนี้1 2 3 4 5กีบที่2สกิดเอาด้านหลังเราสกิดเอาด้านหลังแบบนี้งานเราจะได้ไม่ทะลุด้านหน้านะคะ ถ้าสีเดียวไม่เป็นไรถ้าเพื่อนๆสลับสีนี่ เห็นสีต่างน่าเกลียดนะคะ ครั้งที่3ก็ลงกีบ ตรงนี้ นี่ค่ะ ครั้งที่4 X ลงในโซ่5ของแถวที่แล้วระหว่างกีบนี่ค่ะฐานกีบมันก็จะเริ่มมีห่วงด้านหลัง ดอกเราก็จะเริ่มขึ้นสับหว่างสำหรับแถวต่อไปนะคะถักแบบนี้ซ้ำๆวนรอบจนจบแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวฝั่งนี้นะคะ เราถักยาวมาจนถึงห่วงสุดท้าย โซ่5ห่วงสุดท้ายก็ให้เอาไป X กับโซ่3ของแถวที่แล้วเห็นไหมคะ อย่าพลาดนะคะห่วงนี้ถ้าห่วงนี้ ไม่มีก็ไม่เป็นลายนะคะ ทีนี้จะเข้าริมตรงคอวี 1 2 3เดินด้วยโซ่3 F ลงหลักแรกของแถวที่แล้วดึงขึ้นมาปลดปลด พอ F หลักที่2ให้ปักลงตรงริมนะคะแถวที่แล้วมันเป็นโซ่ใช่ไหมคะแถวนี้เราก็จะจบด้วย F ลงไป ปักลงไปแอบๆตรงนี้แหละค่ะเนี่ย ไอ้ไหมตัวนี้ก็ พับขึ้นมาด้วยก็ได้เก็บไปในตัวนะคะมันจะได้เรียบร้อย นี่ ปลด ปลด จบแถวค่ะแถวต่อไปพลิกงาน เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F หลักที่2ก็ปักลงไปในหลักที่2ตรงริมคอวีอย่าลืมนะคะขึ้นงานด้วย F 2หลักแบบนี้ ออกจากริมคอวีก็เป็นโซ่3 X ลงในโซ่3แถวที่แล้วก่อน จะได้ห่วงเล็กๆแบบนี้เสมอนะคะตรงช่วงคอวีเสร็จแล้วเราจะถักโซ่5หมดเลยนะคะจนถึงช่วงที่จะเข้ามุมแล้วก็ออกจากมุมเป็นโซ่3นี่ค่ะโซ่3จะมีแค่ช่วงนี้นะคะแล้วก็ช่วงมุม โซ่5ห่วงที่1 X ลงไปในห่วงแรกพับกีบลงมาด้านหน้าจะได้เห็นห่วงชัดๆนะคะเนี่ยห่วงพวกนี้ X ลงไปค่ะ โซ่5เราจะเดินโซ่5หมดเลยนะคะ1 2 3 4 5ครั้งที่3โซ่5ครั้งที่4โซ่5ครั้งที่5 X ลงไป พอได้โซ่5 5ครั้งแล้วนะคะ ไม่รวมกับตรงริมนะตรงริมเป็นโซ่3เสร็จแล้วจะเข้ามุมก็โซ่3แล้วก็เข้ามุมด้วย F 2หลัก คั่นงานด้วยโซ่3 F 2หลักลงที่เดิม นี่ค่ะ ให้เราเช็คงาน โซ่3ออกจากริมนะคะเป็นโซ่3แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5มี5ห่วงแล้วก็โซ่3แล้วก็ถักมุม ถ้าลืมว่าแถวไหนก็เช็ค1 2 3 4ให้นับแบบนี้นะคะเราจะรู้ว่าเราอยู่ในแถวที่4ให้นับตรงช่วงมุมนะคะ ออกจากมุมก็โซ่3 X ลงในโซ่3แถวที่แล้วก่อน แล้วก็ถักโซ่5 X ลงห่วงถัดไปนี่ค่ะ ลายใหม่เขาก็จะผุดขึ้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ข้างๆมุมนะคะงานมันจะลักษณะสับหว่างเราแปะแพทไว้ให้ดูด้วยนะคะจะได้ไม่งง ทีนี้ก็เดินโซ่5หมดเลยพับกลีบดอกลง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นี่ค่ะ1 2 3 4 5นี่ฐานดอกถัดไปก็จะผุดขึ้นระหว่างดอกนี้กับดอกนี้ก็คือจะอยู่ช่วงนี้นะคะ ทีนี้ก็เริ่มถักโซ่5หมดเลย ยาวๆไปเลยนะคะทีนี้ จนถึงมุมฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาถักมุมฝั่งนี้ให้ดูหนึ่งครั้งนะคะ ถักมาจนถึงมุมนะคะ โซ่5 x ลงไปในโซ่3ก่อน เสร็จแล้วจะถักเข้ามุม โซ่3แล้วก็เข้ามุมนะคะ F 2ครั้ง คั่นงานด้วยโซ่3 F 2ครั้งลงที่เดิม นี่ค่ะช่วงแขนขวา ทีนี้ก็จะถักด้านหลังนะคะก็ออกจากมุมด้วยโซ่3แล้วก็ให้ x ลงในโซ่3ก่อนแล้วก็ถักโซ่5 x ลงในทุกห่วง นี่ค่ะก็โซ่5 x ลงในทุกห่วงยาวไปจนสุดแถวตรงไหนถึงมุมก็ให้ถักมุมนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงสุดแถวด้านนี้นะคะ เราถักยาวมาจนสุดแถวในห่วงสุดท้าย ก็อย่าลืม x ลงไปในโซ่3แล้วก็โซ่3จบที่ริมนะคะด้วย f 2หลัก เรียงกันเลย หลักสุดท้ายก็ลงในโซ่ตรงนี้ นี่ค่ะจบแถวนี้แถวต่อไปจะเป็นแถวที่5พลิกงานค่ะ ก็ขึ้นงานริมเหมือนเดิมด้วย F 2หลักโซ่3หลักแรกแทน F หลักที่1ก็ F หลักที่2ลงไป ออกจากริมโซ่3 X ลงในริมก่อน ในแถวนี้เราก็จะเริ่มถักเหมือนแถวแรกที่เราขึ้นงาน หรือฐานดอกนั่นเองค่ะ เราจะเห็นฐานดอกชัดเจนนะคะ ให้ F 3หลักลงไปในห่วงถัดไปค่ะ F 3หลักฐานดอก โซ่5นะคะ F 3หลักลงที่เดิม ได้ครบ3หลักก็ให้ X ลงห่วงถัดไป แล้วก็โซ่5 2ครั้ง ครั้งที่1หรือห่วงที่1โซ่5ห่วงที่2แบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนแถวแรกเลยจำได้ไหมคะ ฐานดอกแล้วก็โซ่5 2ห่วงแล้วก็ฐานดอก ทีนี้ก็ฐานดอกแบบนี้ค่ะ เรียกฐานดอกเนาะมันจะได้ไม่งง F 3หลักขั้นด้วยโซ่5 F 3หลักลงห่วงเดิม ครบ3หลักก็ให้ X ลงในโซ่3จะเข้ามุมเราก็ถักโซ่3แล้วก็เข้ามุมปกติ นี่ค่ะ ลักษณะนี้งานนะคะก็จะเห็นชัดเจนค่ะว่าจะขึ้นสับหว่างดูด้านหน้า งานก็จะขึ้นสับหว่างซ้ายขวาแบบนี้ ออกจากมุมฝั่งนี้โซ่3 X ลงในโซ่3แถวที่แล้วก่อน แล้วก็ถักลักษณะนี้ค่ะก็คือดอกมันจะผุดขึ้นมาระหว่างมุมนั่นนะคะนี่ F 3หลักลงไปในห่วงแรก1 2 3 4 5 F 3หลักลงห่วงเดิมแล้วก็ให้ X ลงห่วงถัดไป จะไปฐานดอกถัดไปก็โซ่5 2ห่วง ห่วงที่1 1 2 3 4 5ห่วงที่2เสร็จแล้วก็ถักฐานดอก F 3หลักลงห่วงถัดไป ในฐานดอกก็โซ่5 F 3หลักลงห่วงเดิมแล้วก็ X ลงห่วงถัดไป จะไปฐานดอกถัดไปก็โซ่5ห่วงที่1ห่วงที่2ฐานดอกก็จะลงสับหว่างพอมาดูด้านถูกมันก็จะเห็นชัดเจนนะคะนี่ค่ะฐานดอกผุดขึ้นระหว่างมุมแทรกตรงมุมนี่ค่ะดอกที่แล้วทีนี้ก็เป็นฐานดอกซ้ายขวา นี่ค่ะงานมันจะลงสับวางสับวางนะคะ ให้ถักยาวไปตรงไหนถึงมุมก็อย่าลืมว่าโซ่3แล้วเข้ามุมออกจากมุมก็โซ่3แล้วก็ถัก ฐานดอกจะผุดขึ้นข้างๆมุมนะคะถักยาวไปจนสุดแถวถึงมุมก็ถักเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาจบแถวให้ดูอีกหนึ่งครั้งฝั่งนี้ เราถักมาจนสุดแถวฝั่งนี้ ก็ถักฐานดอกลงไป X ลงในโซ่3จบด้วยการถักโซ่3แล้วก็ F 2หลัก เรียงกันนะคะตรงริมคอ V จบแถวนี้ค่ะ แถวต่อไปพลิกงานเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ เราจะได้เห็นว่าดอกมันจะเริ่มเด้งขึ้นมาเห็นไหมคะดอกนี้ นี่ค่ะ งานเรามันจะปักไปตรงด้านหลังนะคะตามในแพทที่เราแปะไว้มันจะปักลงตรงกีบ ถ้าไม่อยากได้เด้งแบบนี้ก็ปักโซ่ 5นะคะลงในนี้หมดเลยนี่ งานเราจะได้ไม่เด้งแต่ถ้าใครต้องการให้เป็นดอกเด้งๆดอกซ้อนขึ้นมาแบบนี้ก็ให้ปักตรงด้านหลังตรงโคนนะคะ แค่นี้เองค่ะ ในแถวต่อไปเราก็จะถักกีบนะคะกีบดอกด้วยพอ2คอค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ดอกละ3กีบ ก่อนอื่น ถักริมก่อน โซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปหลักที่2รวมโซ่เป็น F 2หลักออกจากริมก็โซ่3แล้วก็ให้ X ลงในโซ่3ก่อน เสร็จแล้วก็พันเข็ม2ครั้งปักลงในโซ่5หรือตรงฐานดอกนะคะดึงขึ้นมาปลด2 3ครั้งแบบนี้ครั้งที่1พอ2คอครั้งที่2พอ2คอ ครั้งที่3แล้วก็จบด้วยโซ่4 X ลงไปในโซ่5กีบที่1กีบที่2ก็ขึ้นด้วยโซ่4พอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้ง3หลักนะคะ หลักที่3จบด้วยโซ่4 X ลงในโซ่5กีบที่3ก็โซ่4ถักเหมือนกีบแรกนะคะพอ2คอ3หลัก ได้ครบ3หลักก็ให้ x ลงโซ่5นี่ค่ะเราก็จะได้กีบ3กีบแบบนี้นะคะ จะไป ดอกต่อไปนะคะก็คั่นงานด้วยโซ่5 x ลงในห่วงถัดไปเห็นไหมคะงานเราแถวที่แล้วมี2ห่วงแถวนี้ก็จะเหลือ1ห่วง ดอกถัดไปก็ถักเหมือนกันก็คือพอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้ง ลงในฐานดอกถัดไป3หลักนะคะ1กีบ จบด้วยโซ่4 x ลงไป กีบที่2โซ่4พอ2คอ3ครั้ง ครั้งที่2ครั้งที่3จบกีบนี้ด้วยโซ่4 x ลงห่วงเดิม กีบที่3โซ่4พอ2คอ3ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ได้ครบ3ครั้ง x ลงไปในโซ่3เข้ามุมนะคะ โซ่3แล้วก็ถักมุม F 2ครั้ง ขั้นงานด้วยโซ่3 F 2ครั้งลงที่เดิม นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ตรงลงคอวีนะคะ แถวแรกมี1ดอก แถวนี้จะมี2ดอกเห็นไหมคะ ดอกมันจะผุดขึ้นซ้ายขวา เดี๋ยวดอกต่อไปก็จะผุดขึ้นตรงกลาง ดอกมันจะเพิ่มจาก1เป็น2แล้วแถวต่อไปก็จะผุดขึ้นตรงนี้1 2 3นะคะ ดอกก็จะเริ่ม ขยายออกแถวละ1ดอกนะคะ จาก1ก็เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5แบบนี้ค่ะ มาฝั่งนี้เราก็จะถักเป็นแขนใช่ไหมคะ แถวแรกจะเป็น4ดอก แถวนี้ก็จะกลายเป็น5นะคะ1 2 3 4 5จาก4ก็เป็น5นะคะ แขน เดี๋ยวจะถักให้ดูอีก1ครั้งนะคะ ออกจากมุมโซ่3 x ลงในโซ่3แถวที่แล้วก่อน แล้วก็พันเข็ม2ครั้งหรือพอ2คอ ลงในฐานดอก กีบละ3ครั้งนะคะ พอ2คอ แต่ละกีบให้จบด้วยโซ่4กีบที่2ขึ้นด้วยโซ่4พอ2คอ3ครั้ง จบด้วยโซ่4 x ลงไป กีบที่3ขึ้นด้วยโซ่4พอ2คอ3ครั้ง แล้วก็ให้ x ลงห่วงถัดไป โซ่5 x ลงห่วงถัดไป นี่ค่ะ จะมีโซ่5ขั้นระหว่างลาย แล้วก็ถักพอ2คอลงในฐานดอกถัดไปนะคะ ถักแบบนี้ พอไปถึงตรงมุมก็อย่าลืมว่าโซ่3แล้วเข้ามุมออกจากมุมก็โซ่3 x ก่อน แล้วก็ถักดอกทุกดอกนะคะ ถักยาวไปจนสุดแถว เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งฝั่งนี้ค่ะ
ตัดภาพมาจนถึงดอกสุดท้ายของฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็ถักลงไป3กีบแล้วก็ x ลงไปในโซ่3จบแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็ถักตรงริมด้วย F 2หลักเรียงกันนะคะ นี่ค่ะ จบช่วงลายดอกที่2พอช่วงลายดอกที่3เราก็ถักเหมือนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะพลิกงานเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนิดนึงนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปไปเลยลายเขาก็จะมีแค่นี้ค่ะ F 2หลักโซ่3ก่อนนะคะออกจากริม X ลงไป แล้วก็เริ่มถักห่วง นี่ค่ะอย่างที่บอกมันตั้งแต่ต้นคลิปเลยโซ่5 X ลงในกลีบที่1แล้วก็โซ่5 X ลงในกลีบที่2ตรงนี้นะคะสกิดเอา3เส้นหรือ2เส้นพอให้ได้แข็งแรง โซ่5ครั้งที่3โซ่5ครั้งที่4แล้วก็ช่วงดอกถัดไป ก่อนเข้ามุมก็ ตรงนี้ใช่ไหมคะโซ่5แล้วก็มา X กับโซ่3เข้ามุมก็โซ่3แล้วก็ถักมุมออกจากมุมก็โซ่3 X ลงในโซ่3ก่อนแล้วก็โซ่5นี่ค่ะ ลายมันจะเริ่มขยายนะคะเพื่อนๆ ให้ดู1 2 3 4 5ครั้งที่1ลงในนี้นะคะแทงไปด้านหลังงัดขึ้นมาด้านหน้านี่ค่ะตั้งแต่ต้นคลิปเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็จะถักวนซ้ำๆแบบนี้ นี่นะคะห่วงที่2นี่วิธีสกิด เราทำแบบนี้นะงานเราก็จะไม่ทะลุด้านหน้าเห็นไหมคะ1 2 3 4 5เดินโซ่5หมดค่ะวิธีจำง่ายๆก็จะมีโซ่3แค่ไอ้ตรงจะจบแถวแล้วก็จะขึ้นแถวใหม่นะคะแล้วก็ ตรงเข้ามุมแล้วก็ออกจากมุมแค่นั้นเองนี่ค่ะ แถวแรกมี1แถวที่2ก็จะเป็น2ดอกพอแถวที่3ก็จะเป็น3ดอกนะคะ วางงานให้ดูนะ นี่นะคะเราวางงานให้ดูจะได้เห็นชัดๆไอ้ตรงคอวีมันจะเป็นหงิกหงิกงองอก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะขอให้ลายเราถูกต้องตอนนี้เราก็ได้2ช่วงลายแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยวางงานชัดๆตรงนี้เป็นมุมใช่ไหมไอ้ตรงที่จะลงคอวีแถวแรกมี1แถวที่2มี2แถวต่อไปมันก็จะเริ่มมี1 2 3งานจะลงสับหว่าง ตรงช่วงแขนนะคะ แถวแรกมี4ดอกแถวที่2 1 2 3 4 5พอแถวต่อไปก็จะเป็น1 2 3 4 5 6จะเพิ่มแถวละ1ดอกนะคะขยายด้านหลังก็แถวแรกมี6แถวที่2ก็มี7ดอก แถวที่3มี8แถวที่4มี9แถวที่5มี10เราจะถักขยายออกไปเรื่อยๆจน5ช่วงลายเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตอนเราได้5ช่วงลายนะคะ1 2 3 4 5ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงช่วงลายที่5ตอนเชื่อมคอวีนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ให้เพื่อนๆไปถักจนได้ขยาย5ช่วงลายค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ